Triumph Bonneville T120 Black นะครับ มากับสีเทาด้านตัวใหม่นะครับ ออกจะเป็น two-tone นะครับหล่อโคตรๆคันนี้ปี 2022 กับเลขไมล์เพียงแค่ 15,000 กิโลนะครับพลาสติกเรือนไมล์ยังไม่ได้แกะเลย ท่อเดิมยัด X ไปนะครับ มาใครหา T120 อยู่ชั่วโมงนี้ต้องรุ่นนี้เลย นี่15,000 กิโลพลาสติกยังอยู่เลย ดูสีเทานิดนึงครับหล่อจริงๆ ตัวใหม่สี two-tone นะครับ เป็นเทาด้านนะครับเพื่อนๆ crash bar จากศูนย์มีให้ครบ มีแกนแคงเครื่องกาดหม้อน้ำตามมาติดๆ มี X ไปด้วยนะครับ บวกกับท่อเดิม เสียงทุ้มๆ นุ่มๆ นะครับ นี่ยางหน้าหลัง Pirelli สวยเนียนครบจบคันนี้ เป็นตัว Euro 5 แล้วด้วยนะครับ คันนี้มาฟังกันดีกว่าเราเปิดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ คันนี้เราเปิดไว้ 389,000 บาทเท่านั้น หากเพื่อนๆสนใจโทรหาแชมป์ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ